สวัสดีค่ะ ดร.ปิ่นค่ะ วันนี้นะคะ ปิ่นจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มาจากธรรมชาติให้ทุกๆ คนได้รู้จักกันค่ะ หลายๆ คนนะคะ คงจะรู้จักกับแคลเซียมนะคะ เพราะว่ามีการใช้มาอย่างยาวนานหลายสิบปีแล้วนะคะ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่าจริงๆ แล้วแคลเซียมเนี่ยก็อยู่ในพืชผักธรรมชาติของเราค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือสาหร่ายนั่นเองค่ะ สำหรับ Joyfu เนี่ยนะคะ มีส่วนผสมของสาหร่ายจากทะเลน้ำลึกค่ะ ประเทศไอร์แลนด์ค่ะ โดยสกัดเอาตัวแคลเซียมนะคะ และก็แร่ธาตุตัวอื่นๆ ออกมาด้วยนะคะ ทำให้แคลเซียมเนี่ยนะคะ มีความบริสุทธิ์มากๆ เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีงานวิจัยในมนุษย์ด้วยค่ะ เขาบอกว่าสามารถรับประทานได้อย่างยาวนาน และก็ค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากตัวแคลเซียมที่มาจากธรรมชาติแล้วนะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากซีบัคธอร์นค่ะ สารสกัดจากซีบัคธอร์นเนี่ยนะคะนำเข้ามาจากประเทศทิเบตเลยค่ะ เพราะว่าเป็นซีบัคธอร์นที่มีความบริสุทธิ์มากๆค่ะ ซีบัคธอร์นนะคะ อุดมไปด้วยโอเมก้า 7 ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวโอเมก้า 7 เนี่ยนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการผลิตคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงวัยก่อนหมดประจำเดือนค่ะ เพราะว่าผู้หญิงของเราเองนะคะ เมื่อใกล้หมดประจำเดือนค่ะ ก็จะทำให้มีผิวพรรณที่ไม่เปล่งปลั่งค่ะ รวมถึงในเรื่องของกระดูกด้วยนะคะ แล้วก็ข้อของเราด้วยที่จะผุได้ง่ายกว่าผู้ชายนะคะ นอกเหนือจาก 2 ตัวนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีก 3 ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากแครนเบอรี่ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวแครนเบอรี่เนี่ยนะคะ มีงานวิจัยที่บอกว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะคะ และก็ยังมีงานวิจัยที่บอกว่าสามารถช่วยลดอาการอักเสบได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากตัวนี้ค่ะ ขมิ้นชันค่ะ ซึ่งมีสารเคอร์คูมินอยด์นะคะ ที่มีผลในเรื่องของการช่วยลดอาการอักเสบ และก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่น่าสนใจมากๆค่ะ ก็คือวิตามินดีค่ะ เป็นวิตามินดีที่สกัดมาจากเห็ดแชมปิญองค่ะ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้ตามปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมได้อีกด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ของสารสกัดทั้งหมดที่อยู่ใน Joyfu ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตแบบจอยๆ กับ Joyfu ได้เลยค่ะ